ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ไม่มีสุขทุกคราไป อย่ามาบอกว่าเลยว่ารัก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 อย่ามาบอกฉันเลยฉันไม่เชื่อหรอกนะอย่ามาบอกว่ารักเสมอรักพี่จริงรักพี่จริงใจ รักอะไรรักอะไรพอจะไปก็หายไปเลยไปเลยไม่มีอะไรหรอกคำพูดคำสัญญาไม่แน่นอนคนโลเลคนไม่จริงใจ คำสัญญาก็ไม่มีจริงคำสัญญาก็แค่คำหลอกลวง พอเธอคิดอยากจะได้อยากจะมาเธอก็มาพูดว่าอย่างนั้นว่าอย่างนี้ว่ารักรักรักแต่ที่จริงเธอต้องการแค่คนนอนกอดเธอไม่ได้ต้องการความจริงจากใจเธอก็แค่พูดคำหลอกหลอกหลอกให้ผู้หญิงหลงงมงายหลงเชื่อใจเธอคนมันไม่จริงมันไม่จังมันไม่แน่ไม่นอน คนมันโลเลและมากมากในกามคนมันบ้าคนมันบอคนมันโลเลมากมากในกามคนสันดานอย่างเธอฉันรู้ว่าเธอมักมากในกามคนสันดานไม่ดีมันก็ชอบหลอกผู้หญิงไปวันๆที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ไม่มีสุขทุกคราไป ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ไม่มีสุขทุกคราไป อันมีทุกข์อันมีทุกข์อันมีทุกข์อย่ามาบอกว่าเลยว่ารัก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 อย่ามาบอกฉันเลยฉันไม่เชื่อหรอกนะอย่ามาบอกว่ารักเสมอรักไม่จริงรักไม่จริงรักจริงจังรักอะไรรักอะไรแล้วก็ว่าบางวันก็จะไปถ้าไปก็หายไปเลยไม่มีอะไรหรอกคำพูดคำสัญญาไม่แน่นอนคนโลเลคนไม่จริงใจ พอเธอคิดอยากจะได้อยากจะมาเธอก็มาพูดว่าอย่างนั้นว่าอย่างนี้ว่ารักรักรักแต่ที่จริงเธอต้องการแค่คนนอนกอดเธอไม่ได้ต้องการความจริงจากใจเธอก็แค่พูดคำหลอกหลอกหลอกให้ผู้หญิงหลงงมงายหลงเชื่อใจเธอคนมันไม่จริงมันไม่จังมันไม่แน่ไม่นอน เชื่อแม่พูดเถอะนะแม่จะบอกแม่จะบอกแม่อาบน้ำร้อนมาก่อนแม่บอกได้เลยว่าผู้ชายมันเป็นยังไงแม่บอกแม่บอกก็เชื่อแม่ที่แม่บอก แม่จะบอกว่าแม่อาบน้ำร้อนมาก่อนแล้วแม่ก็รู้ว่า คนมันเป็นยังไงเธอยังเด็กเธอก็ยังดูไม่ออกกับผู้ชายมันก็ล่อนตลอด พออยากจะได้มันก็บอกว่ารักพออยากจะ อ่ะมันก็บอกว่ารักมันก็บอกว่าชอบพออยากจะอืมมันก็บอกว่ารักมันก็บอกว่าชอบพอได้หมดสมใจมันก็ทิ้งมันก็ทิ้งตลอด ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ไม่มีสุขทุกคราไป ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ไม่มีสุขทุกคราไป อยู่สวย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 ไปวันๆอยู่ชิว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 ไปวันๆไม่ต้องการหรอกนะความรักที่ไม่จริงใจ มีคนรัก และต้องนั่งกินข้าวคนเดียว ขอไม่มีดีกว่า มีแฟนแต่ต้องนั่งกินข้าวคนเดียวจะมีทำไมวะ มีแฟนแล้วยังต้องกินข้าวคนเดียวขอไม่มีดีกว่า อยู่คนเดียวก็ได้งั้นจะมีทำไม แรกๆตอนคบกันมันก็มีเวลาให้เราทุกวันพอนานไปนานไปมันไม่มีเวลาแล้ว มันอ้างอย่างงู้นอย่างงี้ว่ามันมีธุระมันอ้างอย่างงู้นอย่างงี้ว่ามันมีงานต้องทำ บอกให้เราอยู่กินข้าวคนเดียว แรกๆตอนที่มันมาจีบเราทำไมมันมีเวลาวะ แรกๆตอนที่มันมาจีบเราทำไมมันมีเวลาวะเช้ามาสายมาเย็นมามาทุกเวลา พอคบไปนานๆมันบอกไม่มีเวลาและพอคบไปนานๆมันบอกไม่มีเวลาให้เราละ โอ้กูละเซ็ง เสมอต้นเสมอปลาย คำนี้เคยรู้จักบ้างไหม ก็มันเป็นข้ออ้างของมันทั้งหมดแหละ เพราะมันเป็นข้ออ้างของมันทั้งหมดแหละคนมันไม่จริงใจแล้วมันก็จะไปหาคนใหม่ มันก็เอาเวลาทั้งหมดไปให้คนอื่น มุกเดิมๆมุกเก่าๆก็ตามได้ตลอดแหละ ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ไม่มีสุขทุกคราไป เดียวเงียบเหงาเศร้าโศก เธอ ไม่ห่วงหายไปทั้งคืน ปล่อยให้ฉันระกำกล้ำกลืน เธอไปชื่นระรื่นช้ำใจ แต่ก่อนยามความรักหวานช้ำคืนและค่ำไม่เคยร้างไกล เฝ้า แต่คอยประรมรู้ใจ ร้อนเย็นไม่ห่วงถามทุกคราครั้นยามนี้เธอแปลเปลี่ยนไป เป็นนั้นใดหรือจึงโรยรา บ้านขาดเธอรวมเรียงนิทรา เราป่าช้าน่ากลัวเหลือใจ อยู่ในป่าช้ามีวังเวง ฟังเสียงเพลงเพลิดเพลินฤทัย แต่คนรออยู่บ้านเหงาใจ ได้ยินเสียงตามนาฬิกา อยู่คนเดียวเงียบเหงาเศร้าสวง เธอมีห่วงหายไปทั้งคืน ปล่อยให้ฉันระกำกล้ำกลืน เธอไปชื่นระรื่นช่ำใจ แต่ก่อนยามความรักหวานช้ำคืนและคำไม่เคยร้าง